ซูมชุดที่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ใส่กลับเข้าสภาวันแรกในรอบ 190 วัน วันนี้เป็นวันแรกที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กลับเข้าไปทำงานที่สภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรก หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นสมาชิก สส.ของนายพิธาไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 ประกอบมาตรา 98 กรณีการถือหุ้นไอทีวี เนื่องจากไม่ได้ประกอบกิจการหรือมีรายได้จากสื่อมวลชน ทั้งนี้นายพิธาถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส.ชั่วคราว ตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 66 รวมเป็นระยะเวลา 190 วัน นายพิธากล่าวว่า สิ่งแรกที่เข้ารัฐสภาก็คุยกับเพื่อนสส.ทักทายกันให้หายคิดถึง 6 เดือนแล้ว ที่ไม่ได้มาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนที่รัฐสภา วันนี้ใส่เนคไทเส้นเดิม คิดว่าจะออกมาแบบไหนก็ใส่กลับมาแบบนั้น เวลาที่เสียไปที่เสียดายก็คือโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่สอง ที่ไม่มีใครบอกได้ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ 6 เดือนที่ผ่านมาใช้เวลาในการพบปะพี่น้องประชาชน ทำงานกับเพื่อนสส.ในการลงพื้นที่สมุทรปราการกับภูเก็ต ร่วมกับสส.เห็นปัญหาขยะล้นเมืองของทั้งสองจังหวัด ก็จะใช้ข้อมูลที่ได้มาจากชุมชนผู้นำท้องถิ่นในการอภิปรายวันพรุ่งนี้ ก็จะใช้โอกาสนั้นเอาข้อมูลงบประมาณในปีที่ผ่านมาใช้ในการอภิปราย